สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ยังเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่นะครับ ก็อะไรจะออกแดงๆหน่อย เพราะว่าสีแดงนั้นเป็นสีมงคล แล้วก็เป็นสีเอาฤกษ์เอาชัย หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ คนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าเป็นชาวจีนที่ มีความศรัทธาแล้วก็มีความเคารพนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งใน ลูกคนจีนนะครับ <coughs> ก็วันนี้รู้สึกว่าสถานการณ์บ้านเมืองเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูมิอากาศในที่ ฝนตกนอกฤดูกาลบ้าง มีลูกเห็บ แล้วก็ ผู้คนสับสนวุ่นวายในเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้ที่มันเกิดแพงขึ้น หรือมีเอฟเฟกต์อะไรหลายๆอย่าง ก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดกับคนทั่วๆไปนะครับว่า ทุกอย่างเนี่ย ถามว่าเราจะต้องใช้อะไรเป็นตัวการ แก้ไข แล้วก็จะทำอะไรให้มันได้ดีไหม สิ่งเดียวเลยครับ หรือสิ่งที่มั่นที่สุด แล้วจากที่ เราพบเจอมาหรือประสบการณ์นะครับ เวลาครับ เวลาจะเป็นตัว เครื่องวัดและพิสูจน์ แล้วก็รักษาใจเราด้วยว่าทำไมเวลาต้องรักษาทำให้เราเนี่ยนิ่งขึ้น แข็งแรง แล้วก็ รู้สึกว่าหนักแน่น เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีอะไรมากระทบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี ถ้าเรานิ่งได้ หรือเราสงบได้ เราจะเอาชนะกับมันได้ แต่ที่ถ้าเมื่อไหร่เราอ่อนไหวไปกับสถานการณ์ในเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันก็จะยิ่งเอฟเฟกต์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับเชือกกันนะครับ ยิ่งผูกมากยิ่งดึงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งตึง มันก็ยิ่งรั้งนะครับ ต้องปล่อยให้มันพอดีครับ แล้วให้กาลเวลาเนี่ย มันค่อยๆคลี่คลาย โบราณก็ถึงบอกเลยครับ กาลเวลาพิสูจน์ม้า หนทาง เอ่อ ผลทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน อันนี้ครับก็เป็นทุกเรื่องครับ แล้วก็ยังคงใช้ได้ดี เราอาจจะต้องเอา คำสุภาษิตนั้นมาอัปเดตว่าสถานการณ์ที่เขาพูดวันนั้น ไม่มีบ้านเมืองสมัยก่อนเราลองนึกนะครับว่าไม่มีอะไรเลยเป็นกระต๊อบ นุ่งโจงกระเบน ไม่มีเสื้อผ้า เขาก็พิจารณาไปตามนั้น แต่เรามาฟังเปรียบเทียบตรงนี้เราอาจจะดูว่ามันเป็นโบราณล้าหลัง แต่จริงๆมันเข้ากับยุคกับสมัย ต่อให้จะเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าแค่ไหน สุภาษิตยังคงใช้ได้ทุกประเทศนะครับ ก็จะมีทุกประเทศก็จะมีสุภาษิต หรือมีคำกล่าวอะไรหลายๆอย่าง ก็อยากจะฝาก ทวนทุกคนนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนหรือคนที่ กำลังมีความภาวะตึงเครียดทุกข์หรือทรมานใจใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราพยายามตั้งสติ ให้อยู่ที่มั่น ผมเข้าใจครับ สิ่งที่มันพูดมันง่าย คำว่าไม่เป็นไรนั้น คนที่ไม่เจอเขาไม่รู้ แต่ผม เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังเป็น ผมนึงบอกว่าสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือ ให้กาลเวลามันรักษา สภาวะสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ แล้วมันก็ไม่มีอะไรครับ โลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้นี่เองนะครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับ เรากลับมาพบกันใหม่ทุกๆวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ